นี่ไม่ใช่การพรมน้ำมนต์แต่อย่างใด แต่มันคือเทคนิคการทำหมูสะเต๊ะให้อร่อยนุ่มชุ่มหอมแบบสุดๆ วันนี้มากันที่ร้านอาเล็กโภชนาพุทธมณฑลสาย 3 แม้เขาจะเด่นหมูสะเต๊ะแต่ก็เป็นร้านที่มีอาหารหลากหลายที่ร้านนี้เขาจะเคี่ยวกะทิให้แตกมันจากนั้นแยกเอามันกะทิที่หอมมันเข้มข้นมา
โดย
เพื่อเอาหมูสะเต๊ะมาชุบก่อนย่าง และระหว่างที่เขาย่างเขาก็จะคอยเอามันกะทิชโลมไปที่หมูเรื่อยๆ เพื่อให้ได้ความหอมนุ่มชุ่ม โดยที่เขาทำแบบนี้เพื่อให้หมูมีความหอมนุ่มละมุนความอร่อยเต็มที่โดยที่ไม่แห้งจนเกินไป
มี
และนี่ก็คือหมูสะเต๊ะที่โคตรอร่อยของร้านนี้ทำขนาดนี้บอกเลยนะว่าแค่ไม้ละ8ดูสีเหลืองทองอันสวยงามของหมูที่ตัดกับน้ำราดสิ บอกเลยนะว่ามันทั้งนุ่มทั้งชุ่มหอม ยิ่งกินตัดกันกับอาจารย์เนี่ยนะบอกเลยว่าคือโคตรดีจะกินแบบนี้ก็ได้นะ
หรือ
เอาหมูมาวางบนขนมปังปิ้ง ราดซอสแล้วหลังจากนั้นก็ห่อเป็นแซนด์วิชเพื่อกิน ก็จะได้แซนด์วิชหมูสะเต๊ะที่อร่อยฟินเต็มคำสะใจไปอีกแบบ และย้ำอีกทีนะว่าร้านนี้เขาไม่ได้มีแค่สะเต๊ะจะไก่กระเทียมขาหมูข้าวมันไก่ยันข้าวกะเพราเขาก็มีอย่างกะเพราเนื้อไข่เป็ดดาวเยิ้มๆจานนี้เชื่อไหมว่าแค่ 60 รสชาติก็ถือว่าอร่อยใช้ได้เลยนะ จะเป็นสายกินเส้นจากก๋วยเตี๋ยวต้มยำหรือเย็นตาโฟที่ร้านเขาก็มีอีกหนึ่งที่เด็ดที่อยากแนะนำคือข้าวต้มกระดูกหมูของทางร้านจะสั่งเป็นแบบข้าวต้มแห้งหรือข้าวต้มน้ำปกติก็ได้ กระดูกหมูบอกเลยว่าโคตรเปื่อยซุปก็อร่อย มีโอกาสมาลองกินกันดู ร้านมีที่จอดรถด้วยจ้า